วัดละมุด
ของวันนี้มันไม่แน่มันไม่นอน
สิบแปดถึงยี่สิบสอง
เออเรามีโอกาสได้มาเยอะเลยเชิญเจริญศรัทธานะครับพี่น้อง
วัดละมุดออกไปนิดเดียว เลยจากนี่ไปประมาณ สี่ห้า โลผู้ชมก็ไปชมตะกร้อกันได้ที่
เรียนเชิญเลย ต่อแถวเลยตอนนี้ต่อแถวเลยนะโอ้โห
ลานอเนกประสงค์ของทางวัด
ชื่นใจจริงๆเนาะ
วันนี้ถ้าละสามครั้งทำเยอะๆนะหมอนะอ่าเพราะว่า
มาแล้ว เอาปิดทองเสร็จมาต่อแถวเลยนะ
มีแค่สามคณะ คงไม่ได้ที่สี่ผมบอกให้
ทำบุญเท่าไหร่ก็ได้แต่ถ้าใคร
อ่าหนึ่งสองสาม
สองร้อยมาด้วยกันก็รวมรวมกันก็ได้
กลับมาท่าเดียว กติกามีไฟบวงด้วย
เพื่อจะได้
โอ้สูสีวันนี้
ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
เป็นการขับเคี่ยวกันระหว่างสาม
นะเดี๋ยว
คณะด้วยกัน
มหาก็จะเจิมให้นะ
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
ประสิทธิให้นะต่อแถวไว้ก่อนต่อแถวไว้ก่อน
เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะกำลังวอร์มแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะเริ่มแล้วนะคะ
เอ่อต่อแถวไว้ก่อนนะเอ่อไม่ต้องลังเลใจความลังเลใจเป็นบ่อเกิดในความไม่แน่นอน
ล็อกรถป่ะรถล็อกป่ะ
อ่ะพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิ หลวงพ่อโตประสิทธิโอ พวกรวย รวย รวยนะ
อีกหนึ่งนาทีนักกีฬาเตรียมตัวนะครับ
มีโอกาสแล้วเชิญจะเชิญเลยจ้ะ
เก้าอี้นั่งได้เลยนะครับตอนนี้ตัวไหนว่างก็นั่งได้เลย
ต่อแถวต่อแถวต่อแถวก่อน
มีแค่สามคณะ
มาด้วยกันรวมกันได้มาเป็นครอบครัวเราก็รวมกัน
มีแค่สามคืนนะบอกไว้ก่อนสิบสามสิบสี่
นะ
แล้วก็วันที่สิบห้า
มาเป็นครอบครัวเราก็รวมกันก็ได้
จบ มาดูว่าใครจะได้แชมป์ค่ำคืนนี้
ผัวร้อยหนึ่งเมียร้อยหนึ่งนะพอสองร้อยเราก็ได้ลอตเตอรี่หนึ่งใบมันจะไปยากอะไรนะ ไม่ยากไม่ยาก
นักกีฬาเตรียมตัวครับ
แต่ถ้าทำร้อยเดียวยี่สิบสี่สิบมีวัตถุมงคลให้อ้าวโชคดีเป็นของพี่
สวัสดีค่ะคุณวรวุฒิพิลาคุณสวัสดีคุณสมศักดิ์ ศรีมาลานะคะ
ปรบมือครับ
เอ่อ
ต้อนรับทีมเทศบาลห้วยภู
โชคดีเป็นของพี่พุทธัง
กดเวลาครับลูกโดนเท้า ถ้าได้สามครั้งวันนี้อ่ามาดูมาชมกัน
วันนี้เสียงอาจจะรบกวนนกหู
รอบชิงชนะเลิศ
เสียงอาจจะรบกวนนิดหนึ่งนะคะ
วันนี้นำทีมโดยผู้เล่นหมายเลขห้าหมอลิ
เชิญเลยนะครับบัตรการกุศล
คนนี้สิริศักดิ์เจริญสุข เอาละมาดูว่าใครจะได้แชมป์ค่ำคืนนี้
กุศลอยู่ด้านโน้น
มีโอกาสผู้ชมชุดนี้นะผมว่า
อันนี้เป็นคณะแรกนะคะเทศบาล
เพิ่งซ้อมได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งได้ไหมหมอ
ห้วยภูค่ะ
มีน้ำเต้าแจกให้ด้วยนะ
อ่า หกตั้ง เอาละทีกะ
เดี๋ยวทีมที่สองจะเป็นทีมจาก
ดูยอดมีแต่ข่ายแต่ไม่มีตังค์และมีแต่แต้ม
ศิษย์วัดคูนะคะแม่กองนะคะ แล้วปิดท้ายด้วย
ไปกับไปสี่ เอาละสองจับ
อ่าซิโก้วัดอินนะคะ
หมายเลขสองจับนะดูให้ดีผู้ชมนี่ถือว่าอีกหนึ่ง ผู้เล่นที่ฝีไม้ลายมือดีผู้ชมไหลสิบห้าคะแนนครับหมายเลขสอง
สวัสดีค่ะคุณสลาวุธมาคสวัสดิ์นะคะ
ได้แต้ม สู้กันประมาณ เลขสี่ตัวนะหมอนะเพื่อเปิดแชมป์ไหล เอาละจับได้อนุญาตให้จับได้จับได้โยนได้เอาเลยตอนนี้ เข้ามาด้านในได้เลยนะครับใครที่ออกไปก็บอกกันต่อไปด้วย
ถ่ายรูปได้ไม่เป็นไร
ด้านนี้มีการแข่งขันตะกร้อบ่วง
ตอนนี้
ถือว่าเป็นรอบชิงชนะเลิศ
ครูแล้ว
อยากจะดูสนุกสนานเล้าใจก็ต้องวันสุดท้าย
มา
ประเภทกอวันที่สิบห้า
มาดูก่อน
เอาละ
เสร็จ
ไปกลับมา
ทำพระก่อน
ดักหน้าเท้า มีบอร์ดไหมหมอชุดนี้ไม่น่ามีนะสิจะ
พระก่อนนะ
อ่า สิบคะแนนครับหมายเลขห้า
โอ้ยสาว
รอดไปหนึ่ง
ตอนนี้ทำคะแนนไปแล้วนะคะ
อ่า
ยี่สิบห้าคะแนน
เอาละ เริ่มดีเริ่มดี ไหลกันไปสิบห้า ไม่ต้องชักสูงมากครับลุงอย่าชักขึ้นไปมาก ตะกีฬาเสียจังหวะ
สวัสดีครับสี
สามตั้ง
สีวพงษ์เจริญสุข
ไปกับไปหมายเลขแปด
เข้ามาเชียร์พ่อเหรอ
จากหน้าเท้า หมอพอได้แต่สมปองไม่น่าจะซ้อมเลยเอา เออขยับ สิจะ เอาละโค้งหลังดีไม่ถึงห้าร้อยนี่ต้องยกทีมเลยนะหมอบอกไว้ก่อนเออสิบคะแนนครับหมายเลขสามได้แต้ม เริ่มมาเรื่อยๆขยับขยื่นไปทีละสิบทีละสิบห้าสิบเอาละสองตั้ง ข้ามกลับมาไม่สูงก็จะมานี้อ่าสถานที่คับแคบก็ต้องประมาณนี้แหละสูสี
เชียร์ทุกคน ทำไมไม่มาแข่งทำไมไม่มาแข่งครับ
ไหลสิบห้า ไหลโอ้โห ไปกลับไป ดักหน้าเท้าไว้ อากาศดีผู้ชมสวย ไม่น่ารอดไว้ อือสิบห้า ไปกลับไปสิบ พับเพียบเปล่า เอาละช้าไว้โอ้โหสิบห้า
มีโดรนด้วย
ถ้าได้แชมป์ถือว่าเก่งนะหมอนะเตะสภาพนี้นะโอ้โหดูนะครับผู้ชมเออนี่มาแข่งหรือมาซ้อมหมอ
บอกมาดิ บอกมาดิ
เอาละสามตั้ง ไหลเอาไว้อือสิบห้า ไหลกลับมา เอาละดักหน้าเช้า รอแข่งวัดโคกมาวัดเดียววัดอื่นไม่รับด้วย
อ๋อ
อ่าขยับ
มาโดน
เอาละสามตั้ง โอ้โหไม่โดนถ่ายทอดสดด้วยสิบคะแนนหมายเลขสาม ได้แต้ม ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
หมอลี่หมอลี่สู้สู้
แปดตั้ง อ่า ยาวไปยาวไป
สวัสดีค่ะพี่ พี่ชัชวาน
สิบคะแนนหมายเลขแปด ได้แต้ม โอ้โหผู้ชมมาชมไลฟ์สดหมอดิสู้สู้
พี่เสวีด้วย
เอาละตั้ง
พี่เสวีสวัสดีค่ะพี่เสวีมุกไพโรจน์
เอาละช้าไว้ ไปกลับไปหมายเลขแปดสี่จะจัดช้าจับได้จับได้
เสวี
โอ้โหวันนี้ดูเนื้อดูตัวแล้วมีโอกาสนะหมอนะ เออสิบห้า
อย่าเตะนะ
ยังไงหมอวันนี้ โอ้เวลาก็ดีแต้มไม่ค่อยดีนะบอกไว้ก่อนสามนาทีเกือบเกือบสี่ไหล เอาละสิบห้าคะแนนเข้าเหลืองหมายเลขหก ยังไงก็ค่ารถพันหนึ่งแล้วผมบอกเลยอ่ะบวยนะ
สวัสดีค่ะคุณ วัชระน้อยพิทักษ์นะคะ
มีค่ารถแน่ๆแต่รางวัลมันจะเพิ่มขึ้นไปจะเตะแต้มสูงสิบห้าคะแนนครับหมายเลขหก ไปยาวไปยาวไป เอาละตั้ง
เชียร์ทุกคนโอเคค่ะ
สวยสิบคะแนนโด่งสิครับหมอโด่งอย่างเดียวเออเอาละตั้ง จับได้จับได้มีโอกาสจับไว้ก่อน เอาละดักไว้ นักกีฬาที่มาถึงก็ทานข้าวด้านหลังได้เลยวันนี้ทางคณะแม่ครัวจัดข้าวปลาอาหารไว้ให้ไม่ว่าจะเป็นนักตะกร้อผู้ติดตามหรือว่าผู้ชมที่มาเที่ยวงาน
มีแดงเดือดเปล่า
ได้ทุกคนวันนี้ ไหลกันไปสิบห้าคะแนนครับหมายเลขสอง
มีเมื่อคืน มีนัดล้างตาเมียไหม
ไหนกี่ ลงอรุณช่างสุวรรณ เอาละไปแปดร้อยบวยนะกี่บอกไว้ก่อน
มีนัดร้านตาไหมพี่เค
มันต้องแปดร้อยสถานเดียว
มันจะไม่มีอีกแล้วแต้มนั้นอ่ะ
เออโด่งไว้เอ็กโด่งไว้ อึ๊บสิบห้า
สวัสดีค่ะ
สายน้อย ไหลกลับไปสิบห้า
สวัสดีค่ะคุณมนตรีจันยาวงศ์นะคะ
เอาละสิบคะแนนหมายเลขสี่ เริ่มดีเริ่มดีขยับไปเรื่อยๆขยับไปเรื่อยๆมา
สวัสดีค่ะ นักพากย์ฝีปากเอกคุณสามฝันลูกทองแงสวัสดีค่ะพี่ลุน
เอาละสวย ตั้งแต่กลับมาสิบคะแนนเชื่อแล้วหมอว่านานๆเตะทีนะแต่ก็ยังผีหลอกเลยตาโต
หนูยังแค้นเมื่อคืนไม่หายเลยนะพี่ลุน
โอ้โหดูลูกลูกมันล้มเลยเอ้าเออช้าไว้
พรุ่งนี้เจอกัน
อากาศอย่างนี้ไม่ต้องทำหมอเชื่อผมเตะแม่งไปอย่างนี้ละ
เลือดท่วมมาดิตายทั้งคู่
เออ ทำหรือไม่ทำหมอก็บวยผมบอกให้
โหตายตายสนิทเลยพี่เค
คืนนี้ฮะเอาละสิบ ข้ามกลับมา
สวัสดีค่ะพี่หยองคุณวิทยาบัวคลี่นะคะ
กี่เอาโว้ย แต่กลับไปในเอ็กโค้งหลังกลับมา
สวัสดีค่ะคุณอนันต์นะคะพุ่มแจ่มนะคะ
เอาแล้วไงเกี่ยงกันแล้วไง ไม่เอาละ ห้านาทีครึ่งแต้มร้อยยี่สิบ ยุงเยอะไปหน่อยไม่เป็นไรนะ ช้าไว้
สวัสดีค่ะพี่อ้อคุณนพดลคงแถวทองนะคะ
แต่กันไปกี่ เอาละไว้เอาละไว้ ตอนนี้ผู้ชมเข้ามาชมไลฟ์สดประมาณแปดเก้าสิบคนแล้วผู้ชมขณะชุดนี้เล่นนะคนดูตั้งประมาณเก้าสิบเอาละเดี๋ยววัดอินลงแน่นเอียดผู้ชมผมบอกให้ของหลังยี่สิบผู้เล่นหมายเลขหกโอ้ยยังดีอยู่เว้ยแต่หน่วยเว้ย
สวัสดีค่ะคุณวิวัฒน์
นี่ขนาดไม่ได้ซ้อมนะ ซ้อมมาแต่หน่วยถามจริงนะ
เอฟซี
ไม่ซ้อมไม่รู้ว่ามาแข่งกันทำไมเออเอาละ
สวัสดีค่ะเอฟซีจากตราด โก โก
ช้าไว้
เอฟซี
จะเสียเวลาเก็บลักนะ
ป้า
ไหล
เอฟ ซี จากตราด
เอาละตั้ง
จังหวัดตราด
โอ้โห ข้ามกลับมา พับเพียบเปล่า สามชายแดนภาคใต้เริ่มเข้ามาชมแล้ว เอฟ ซี ผมเยอะแต่แถวภาคใต้นะตอนนี้กลับมาชมกันอีกถือว่าเทศกาลงานวัดสิบห้าคะแนนครับหมายเลขสอง
แบงค์บอกว่า
ได้แต้ม
แบงค์บอกว่าฝากบอกด้วยว่าคิดถึง
ไปนะเว้ยไปนะเว้ยดักหน้าเท้าประสานงานจัดการแข่งขันโดย คุณตวัฒน์แสงสวัสดิ์หรือว่าน้าเปียกทีมงานของสิทธิ์วราพรหรือว่าวรวุฒิ
ข้าว สวัสดีค่ะคุณข้าวนึ่ง โกส่งภาคสนุก
เราบรรยายอย่างเดียววันนี้เออมาเปล่าสิบคะแนนไม่ต้องล้วงเออไม่ต้องล้วง
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะคุณกฤษดากลิ่นพุทธนะคะ
สิบคะแนนหมายเลขสอง เบอร์สี่เป็นเบอร์สอง
สวัสดีค่ะพี่โกคุณสาโรจน์นะคะสวัสดีค่ะ
เอาละ พับเพียบเปล่าเหลืองไปก่อน เอาไว้กี่สิบห้า ดักหน้าเท้า เราไม่มีไฟเรามันก็ต้องละเอียดนะเว้ยพี่เว้ย เร็วเร็ว
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามารับชมแล้วนะคะ
ประมาณเจ็ดนาทีเศษๆแต้มยังสูสี
ใครที่เข้ามารับชมแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้สักนิดนะคะ
ร้อยเจ็ดสิบห้าเฮ้ยดีนะกี่นะบอกไว้ก่อน
เดี๋ยวงานตะกร้อเราจะเริ่มมียาวไปยันเดือนเมษาแล้วนะคะ
อึ๊บ สิบห้า ดักหน้าเท้า สิบคะแนนครับหมายเลขสอง
บางงานที่ทางคณะเจ้าภาพติดต่อเข้ามา
เอาละว่า จะสองร้อยแล้วร้อยแปดสิบห้า
มันบางงานตรงกันจริงๆแล้วก็ต้องกราบขอประทานอภัยด้วยนะคะที่ไปให้ไม่ได้จริงๆนะคะ
สองใบ เออเอาไว้ เอ็กไว้พี่ช่วยกัน อึ๊บ ลุย ข้ามกลับมา ไต่กับไปสมปอง
สิบสามสิบห้าสิบสามสิบสี่สิบห้าจะเป็นงานที่วัด
ไหล สิบห้าเขาเล่นหมายเลขห้า โอ้ไม่ต้องซ้อมก็เตะเข้าไว้ถือว่าใช้ได้หัวหน้า
โคกขะเหมานะคะ สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองจะเป็นงานที่วัดละมุดนะคะ
ลุยเลย แดงโอ้โหไว้สีเป็นไงโอ้โห
แล้วเดี๋ยวต่อจากนั้นเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบทางเพจอีกทีนะคะ
นี่ ขยับมา ดักหน้าเท้าไว้เข้าอีกแล้วสิบห้า ไปกับไปหมายเลขหก
เพื่อนสนเพื่อน
เอาละห้าตั้ง
เพื่อนสนภาคตะกร้ออยู่
ปักสิบคะแนนผู้เล่นหมายเลขสองได้แต้ม
เสียงที่ได้ยินอยู่นี้นะคะเสียงที่ภาคนะคะนักพากย์ที่เราได้ยินเสียงอยู่นี้ก็คือ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆโอ้โหวันที่สิบห้าผมบอกเลยผู้ชม
เสียงจาก
สามสโมสรยักษ์ใหญ่สิบห้าคะแนนครับหมายเลขสี่
พี่โกศลนวลละอองนะคะนักเตะ
วันพรุ่งนี้มิตรบ้านใหม่บางแก้ว
จากสโมสรราชนาวีนะคะ
แล้วก็ปูแพรใช่ไหมนะเปียกสามคณะโอ้โหสูสีผมบอกให้ไหลเต็มเล่นท่าอื่นต่อไป อ่าสามคณะที่ผมประกาศไลฟ์สดไว้นี่นะประกาศตอนนี้วันพรุ่งนี้เตรียมตัวได้เลยหมาบ่วงสิบห้า ทีมบางแก้วแล้วก็มิตรบ้านใหม่ อีกหนึ่งคณะทีมสิทธิ์ปูแพรจากวังน้ำขาวสิบเอาละวันนี้จากกรุงเทพหนึ่งนครปฐมหนึ่งแล้วก็จังหวัดสมุทรสงคราม
วัดคู
บวกกาญจนบุรีอีกหนึ่งคณะ
วัดคูเตะต่อจากคณะนี้ครับ
สิทธิ์วัดคู หลายสมปองไม่เห็นบ่วงเลยครับเตะหาบ่วงสิครับเอออย่าเตะห่างบ่วงโอ้โห เอาละเอามาช่วยนะสมปองไม่ได้เอามาซ้ำเอ้า เออเตะไปที่บ่วงมันเข้าอยู่แล้วปองเอ้า แปลกันไปพี่หน่วยเห็นนะโอ้โหมันต้องตะหน่วยนี่ได้แต้ม
สวัสดีค่ะคุณสมชัยพันดีกดแชร์ให้แล้วครับ
ยาวไปยาวไป สองร้อยเจ็ดสิบห้า สามใบขึ้นหลักสามแต่สิบคะแนนหมายเลขห้า
ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ เพจเรานะคะ
กี่ไว้มีโอกาสไว้กี่ไว้
มีตะกร้อที่ใดเราก็จะไลฟ์สดให้ได้รับชมนะคะเดี๋ยว
ยังไงไม่น่าจะบวย เออขยับ
งานตะกร้อก็จะยาวไปจน
ผู้หัวหน้าเข้าแบบนี้บวยก็เกินไปแล้ว
ประมาณ สุดเดือนเมษาเลยค่ะเดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ได้รับชมกันนะคะ
เนี่ยอีกสิบห้า ลองหัวหน้าก็ดีหัวหน้าก็ดีวันนี้กูว่าบางทีมึงไม่ต้องซ้อมมาแข่งเลยดีที่สุดละ
เอาตักไปดิ
ขยับไป เนี่ยมา เอาละจับไว้ ไอพี่ถอยไหมพี่มึงถอยไหมเออปล่อยหมอก่อนละเลงให้เละก่อนเดี๋ยวเขาก็เรียกมึงมึงเชื่อกู สามร้อยแต้ม สิบนาทีผ่านสามร้อยโอ้โหแต้มโอเคเลยผู้ชม ไล่สิบห้าคะแนนหมายเลขสี่โอเคไว้หมายเลขสี่ไว้ มีโอกาสมีโอกาสวอร์มไม่ถึงนะป้านวยนะเดี๋ยวเบื่อโดดไฟคงไฟเข่า
ใช่ค่ะเสียงที่ได้ยินนี้เสียงพี่สนค่ะ
หมาบวง เอาละไฟเปล่าสิบห้าคะแนน
รับงานภาคตะกร้อจัดตะกร้อทั่วราชอาณาจักรนะคะรับยันภาคผู้เยาว์เลยค่ะ
มีเหมือนกันนี่ว่าไว้เอ็กไว้ใช้ได้ใช้ได้ ดักหน้าเท้า นี่ดีไปตอนที่มึงซ้อมตอนนั้นอีกเนี่ยกูว่านี่มึงเลิกไปนานพอกลับมาเล่นดีอ่ะ
ห้วยภูสู้สู้ขอบคุณค่ะ
เออใจได้ ดักหน้าเท้าไว้ พอหมดงานนี้นะหมอนะไปเจอทีที่สามเดือนน่าจะดีวัดมุดไม่ต้องลง
สวัสดีค่ะคุณชนเจริญพ่วงแตง เดี๋ยวตอบ
ข้ามกันไปอีกไปใกล้ไป
ตั้งแต่วันนี้นะคะจะได้มารับชมตะกร้อร่วมกันอีกแล้วนะคะยาวไปเลยนะคะยันเดือนเมษาเลยนะคะ
สิบคะแนนหมายเลขหก โอ้โหเข้าอย่างนี้คณะอื่นเดือดร้อนผมบอกเลยหมอจัด สิบห้าเล็งไปที่บ่วงหมอไล่เอาดิแปะกันไป มาไล่กันไปสิบห้า โอ้โหอาทิตย์เดียวดีขนาดนี้ผู้ชมนี่ถ้าซ้อมเป็นเดือนกูว่าเละไปละ
ตอนนี้ทำคะแนนไปได้สามร้อยห้าสิบห้าคะแนนแล้วนะคะ
โอ้โห ดูเอาเองดูเอาเอง สามห้าห้า หกตั้งไหล เรียบโอ้โหสิบห้าแต้มใครจะเก่งเกินหมอไม่มีนะในโลกนี้นะ ดักหน้าเช้า ไหล
สวัสดีค่ะ
สิบห้า สี่ครับ ครับ
โคศกใครอยากชมโคศกเตะตะกร้อก็ต้องงาน
เออเร็วเร็ว สามร้อยเจ็ดสิบ สามเจ็ดศูนย์
ถ้วยพระราชทานนะคะ
เนี่ยโอ้โห
วันที่ห้าหก
หมายเลขห้า
เจ็ดเมษายนนะห้างแฟชั่นไอแลนด์นะคะ
ได้แต้ม โอ้โหนี่มันเข้าเลยกำเหลือเกินนะเข้าแล้ว สิบห้า ข้ามกลับไป เออศอกยี่สิบคนละสี่ท่าไว้กี่ไว้ได้ค่าน้ำมันเพิ่มพับเพียบเปล่า ดักหน้าเท้าไว้นี่เบอร์สามยังอีกเยอะนี่ขยับใจเย็นใจเย็นสิบนาทีเสร็จสิบสองนาทีพัน สามแปดศูนย์สิบสองล้อนั่งได้เลยนะครับเก้าอี้ยังว่างอีกหลายตัวนั่งได้เลยครับคืนนี้เป็นคืนแรก
สวัสดีครับพี่ลุนคุณา
ประเภทมือใหม่เสียบหนึ่งตัวหรือว่าเสียบหนึ่งคนด้วยกันครับคืนนี้
เดี๋ยววันที่ห้า หก เจ็ดเมษายนนะคะ
เอาละ ห้าหกเจ็ดเมษาเดือนหน้าช่วยพระราชทานมวกที่ห้างแฟชั่นไอแลนด์
เราจะเราจะมีแข่ง งานถ้วยพระราชทานนะคะที่แฟชั่นไอแลนด์นะคะ
ใครอยากจะไปชมก็เชิญนะครับ อ่าสิบสามสิบสี่สิบห้า
สวัสดีค่ะพี่วีระสว่างอารมณ์นะคะ
นี่วัดโคกกระเหมาตรงนี้หน้ากุฏิพระเดชพระคุณหลวงพ่อกำไล
สวัสดีคุณพัฒนงศักดิ์นะคะ
สิบแปดถึงยี่สิบสองวัดละมุด ยาวไป ไปกันไปหมายเลขห้าสิบสามสิบสี่สิบห้าวัด ใหม่สุคนธารามเทศกาลมหาสงกรานต์เดือนหน้า อ่า เอาละยี่สิบสองถึงยี่สิบแปดกีฬาสูงอายุที่จังหวัดนครสวรรค์
สวัสดีค่ะคุณ
ใครจะไปก็เชิญนะครับ
จรูนมะลิทอง
อ่า ลุงเผื่อนไปไหม
กอเตะวันไหน
เอาละสิบห้า
ประเภทกอวันที่สิบห้าค่ะ
หลาย ช้าช้าประเภทกอวันที่สิบห้าสามคณะใช่ไหมนะเปียกสิบคะแนนสามทีมนี่เราเฟ้นมาเลยผมบอกเลยคัดมาจัดจักกันเลยนะอ่า ใครจะแชมป์ผมไม่รู้นะแต่ดูค่ำคืนนี้ไปก่อน
ใช่พี่กีเปล่า ใช่ครับ
ไฟเปล่าโอ้กี่มึงก็เก่งนี่ว่า
พี่ พี่ พี่กีใส่พี่กีเบอร์สี่ครับ
โอ้ ไฟเอาสมปองตกใจเตะเข้าไปสิบคะแนนหมายเลขแปด โอ้โห
ระยองภาพเสียงชัดเจนไม่ผิดหวังขอบคุณค่ะ
จุดนี้อากาศดีลมดี เล่นไปยิ้มไปยังกระดูกกัญชากันไปเลยดูผู้ชมสมปองยิ้มไม่หุบเลยอะ ดักหน้าเท้า สมปองสรุปว่าอยู่ทีมนี้ถาวรใช่ไหมหรือว่าไปทีมอื่นอีกไม่มีแล้วนะเออทีมอื่นไม่มีใครเอาเลยเว้ยกี่ว่า
ตอนนี้ทำคะแนนไปได้สี่ร้อยสิบแต้มแล้วนะคะ อันนี้เป็นแข่งน็อกเลยนะคะน็อกเลยวันต่อวันนะคะของวันแรกเป็นประเภทมือใหม่นะคะ
กลับมาที่เดิมแล้ว สิบห้า สี่หมาโพเลอร์มิตรบ้านใหม่เริ่มจะก่อตัว
วันนี้ก็จะมีเทศบาลห้วยภูนะคะมีศิษย์วัดภูนะคะ
เทศบาลห้วยภูก็เหมือนกัน
แล้วก็ปิดท้ายด้วยพี่โก้วัดอินนะคะ
เอาละดักไว้ ไหลกันไปสิบห้าคะแนนได้แต้มสิบสามนาทีเสร็จเกือบเกือบสิบสี่ สี่ร้อยสามสิบห้า เอาละล้วงลุยไว้กี่ไว้กี่ต้องหกร้อยกูว่าครึ่งเวลาต้องหกร้อย ไม่อย่างนั้นยุ่งโอ้โหสิทธิ์วัดกูก็เอาจริงวันนี้ดักหน้าเท้า พับเพียบบวง แม่คนละเก้าลูกไม่น่ายากไว้กี่นะ ดักมาใครไม่ได้คนละเก้าลูกนี่กูว่าต้องเลิกอ่ะถ้าบวงนี้เลยนะ เก้าลูกนี่ไม่ยากหัวไหล่แปรนี่ก็เก้าลูกเนี่ยอีกสิบ แปรกลับมาสิบคะแนนหมายเลขห้าไอ้หัวหน้าไม่ต้องเป็นห่วงนะผู้ชมหมายเลขห้าเอาละตั้ง สี่จะฉาไว้ ใครยังไม่ได้ทานข้าวเชิญนะสิบคะแนนหมายเลขหกโอ้โหแต่หน่วยเข้าดีกว่าตอนแข่งสมัยก่อนอีกเนี่ยบั้นปลายของชีวิตนะพี่หน่วยนะ
บางดินแล้วทำไมวันนี้ไม่ได้มาครับ
อึ๊บ เอาระดับสิบคะแนนได้แต้ม
คุณอนันต์กรสวัสดิ์
สมปองสมปอง
วันนี้ติดธุระเหรอครับ
ระยะกำลังทำการเลยนะสมปองนะ ดักหน้าเท้าโอ้ถ้าวันนี้ไม่บวยถือว่าประสบความสำเร็จไว้ปองไว้ เนี่ยสิบห้า ไปกับไปหมายเลขสามลายสิบห้าโด่งไว้พี่โด่งไว้ เอาละตั้ง สิบคะแนน โด่งน้อยตึ๊บ ไปกับไปจี เอาละสิจ๊ะ พับเพียบวงมือ ข้ามครับมาโอ้โหไก่แล้วหยุดแต่แล้วไว้กี่ไว้เอาละตั้ง พับเพียบวงมืออย่าหยุดอย่าหยุด อย่าทอดอย่าทอดศีรษะตุ้มเข้าไปอีกสิบคะแนนมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆสิบห้านาทีผ่านสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ทีมเทศบาลห้วยภู อีกใบไว้พี่โว้ยเออเอ็กเอา ไปกับไปสาม ขยับขยื่นปับเพียบบวง เอาละหกตั้ง แดงแล้วหมอแดง เนี่ยโอ้โห ไปกลับมาเนี่ยสวยงามตรงนี้ผู้ชมเห็นไหมไม่เข้าไม่ตกแบบนี้เนี่ยไม่เข้าไม่ตกแต่บวยข้ามกลับไปอีกเตะกันเข้าไปเออช่วยกันช่วยกันสิบหกรอบสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าหยุดไปหนึ่งนาที หมอไว้ต้องเบิ้ลไว้หมอโว้ยช่วยกันเอ็กเอาพับเพียบบวง ไฟเปล่าลูกเดียว ได้ไว้กี่ไว้ก่อยสักสามสี่ใบก่อนหลักห้า พับเพียบบวง
ติดติดเวรดับเพลิงอ๋อครับ
พับเพียบเปล่าสิบ สิบคะแนนผู้เล่นหมายเลขสอง
สวัสดีค่ะคุณตุ๊กมนตรีนะคะ
ครั้งที่ สองไปไว้กี่เหลืองหันแล้วไว้กี่ไว้
สวัสดีคุณบัญชาชื่นชมบูรณ์นะคะ
อึ๊บปับไฟเปล่าเต็มไม่ลูกเดียว
สวัสดีคุณวินัยศรีภูลพันธ์นะคะ
เอาละ
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
ข้ามกลับมา โด่งไว้โด่งไว้ เออช้าไว้ โค้งหลังยี่สิบ ไฟเปล่าดีเข้าไว้ถึงไว้พี่เข้าไว้ถึงเออเอ็กเข้าไว้ถึงไว้
ดูมาแล้ว
อึ๊บสิบคะแนนเต็มไปแล้วไว้ไปแล้วไว้ ตอนนี้เยอะกว่าคนก็น่าจะมาแรงนี้แหละ บานเลยผู้ชมเอ้ยข้ามมา แต่กันไปสิบ แม่มันน่าจะเข้ามันน่าจะเข้าแปรกลับไปหกไหล มา แปรกลับไปหมอเดินสิครับเดินเลย
ขอบคุณรับถ่ายทอดสดให้
เออขยับ
อ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ
แปรกลับไปห้า ไม่ตกยังไงก็ไม่ตก
แชร์ให้แล้วครับ
แปรใน เอ็ก
ขอบคุณมากค่ะ
สวย
น่าจะ
แดงไฟเปล่า
ก้อง คุณก้องใช่ไหมคะ
ชน ไม่น่าเข้า
ถ้าอ่านชื่อใครผิดไปต้องขอประทานอภัยด้วยนะคะ
สิบคะแนนครับหมายเลขสอง ครั้งที่สามเต็มสิบเจ็ดนาทีผ่านสิทธิ์วัดคูเตรียมตัวนะครับส่งใบรายชื่อสิบห้าคะแนนกี่ล้วงเลยกี่เดินเลย
สวัสดีคุณณัฐพลนะคะ
หัวไหล่ข้างโค้งไฟเข่าเรามันแหน่อยู่แล้วสิบคะแนนข้างเปล่า ได้แต้ม ขยับมาขยับไปเรื่อยๆหมาบ่วงมือสิบห้า ลุยเลยสมปองคนละเก้าลูกที่เหลือให้ หัวหน้าคนรับผิดชอบ
สวัสดีคุณชารีปานทองนะคะ
ไปกับไปกี่ ไฟเปล่าเอ็กอีกใบไว้เอ็กไฟเปล่า
คุณชัยสุดซอยนะคะ กดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะคะกดติดตามไว้ด้วยนะคะ
เออ แรงได้อีกแรงได้อีก อีกนิดเดียวก็ลงลงแล้ว
เดี๋ยวงานตะกร้อเราจะมียาวไปยันเดือนเมษา
อีกหน่อยหนึ่ง